ค่ะช่วงนี้เรายกให้เป็นช่วงของหนุ่มคนนี้เลยโหนธนากร
ค่ะ อืม
ปกติเราจะเห็นเขาในบทบาทนักแสดงเนอะแล้วก็เล่นตลกเพราะว่ามาจากเวทีคอมเมดี้นั่นเองนะคะ
ใช่ อ่า
แต่วันนี้มีหนึ่งความสามารถพิเศษ ซึ่งทำให้สาวๆใจละลายไปเลย จะเป็นอะไรนะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงหวานๆแบบนี้แน่นอน เจมะนาวจี๊ดมีของดีของเด็ดมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยค่ะ เพราะว่าเจนี้มีโอกาสได้เจอกับพระเอกหนุ่มหน้าตาคมเข้ม แถมมาพร้อมกับความสามารถรอบด้าน และยังเป็นเด็กในสังกัดหัวใจของเจอีกด้วยค่ะ หนุ่มคนที่ว่านี้เขาก็คือหนุ่มโหนธนากรนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับผมโหนธนากรนะครับก็ สวัสดีแฟนๆทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะฮะเห็นข้างหลังแบบนี้นะครับก็ไม่ได้มีคอนเสิร์ตใครนะฮะ ก็เป็นของที่ชอบแล้วก็ของที่รักเพราะว่าโหนเนี่ยเป็นคนรักในเสียงดนตรีกีตาร์เนี่ยจริงจังเลยตอนป .5 เพราะว่าอยากจะจีบหญิง อยากจะเล่นโชว์สาวในโรงเรียนพอเล่นไปสักพักเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ใช่ละมันเป็นความรักแล้ว เรารักกีตาร์แล้วอะ ก็อยากได้กีตาร์อะไรเงี้ยมันก็เป็นความฝันเด็กๆคนนึงอะไรเงี้ยแล้วก็มีตัวกีตาร์ตัวแรกตัวละ800 กว่าบาท นะครับก็ด้วยความที่เป็นเด็กพ่อแม่ซื้อให้ ก็ไม่รู้ว่าเราจริงจังขนาดไหนอะไรเงี้ยก็เลย ลองเล่นดูพอเล่นเล่นเล่นไปเล่นไป รักแล้วก็มีความฝันว่าถ้าวันหนึ่งเรา อนาคตเราทำงานได้เรามีตังค์เราก็จะซื้อที่คุณภาพที่มันมากกว่านี้เรียนรู้เองเลยครับเรียนรู้เองเลยโดยการที่ ไปเมื่อก่อนหนังสือเพลงไม่มีใน YouTube Google อะไรไม่มีนะฮะต้องเป็นหนังสือเพลงเท่านั้นแล้วก็เล่น เล่นโดยแบบผิดๆถูกๆมาตลอดมีเพลงยามทรงจำที่ทำเองนะครับชื่อบริษัทสวนหลังบ้านเรคคอร์ดคือจริงๆแล้วผมไม่ได้ถามว่าคาดหวังอะไรกับเรื่องเพลงไหมปล่อยใน YouTube ทำเองไม่ได้คาดหวังหรอกครับอยากทำเพราะว่าเรารักเราชอบในเสียงเพลง
พูดมาสักขนาดนี้คุณผู้ชมคงจะอยากชมฝีไม้ลายมือการเล่นกีตาร์และร้องเพลงแบบสดๆของหนุ่มโหนสแล้วใช่ไหมล่ะคะอ่ะไม่รอช้าไปรับชมรับฟังพร้อมเจกันเลยจ้า
ความทรงจำยังเก็บ เอามาไว้ ความทรงจำที่อยู่ในใจยังไม่ลืม
สามารถเข้าไปสดับรับฟังเพลงยังคงจำแบบเต็มๆกันได้ทาง YouTube นะคะ และก่อนจะจากกันไป หนุ่มโหนยังขอฝากข้อคิดดีๆเอาไว้ให้กับวัยรุ่นอย่างเรากันด้วยเลยค่ะ
อยากจะฝาก นะครับถึงน้องๆนะครับหรือว่าจะเป็นเพื่อนๆนะครับไม่ต้องเชื่อผมในทุกอย่างแต่อยากให้ทุกท่านเอาไปคิดเอาไปลองปรับใช้กับตัวเองนะฮะซึ่ง สิ่งที่ดีที่สุดนะครับที่อยู่กับมันแล้วมีความสุขที่สุดก็คือสิ่งที่คุณรักแล้วก็ สิ่งที่คุณมีความสุขกับมันในทุกเวลา ในทุก 24 ชั่วโมงที่คุณมีความรู้สึกว่าเราอยู่กับสิ่งนี้แล้วมีความสุขนั่นแหละครับคือความสุขของคุณนะครับแล้วก็ บางคน น้องๆหนูๆนะครับเดินทางผิดนะฮะเรื่อง ยาเสพติดเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับอยากจะฝากเลยนะครับว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ย ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นเลยไม่ได้ช่วยให้เรามีความสุขขึ้นเลยความฝันเนี่ยสำเร็จได้ นะครับถ้าเราตั้งใจทำกับมันนั่นเองนะครับ
โอ้โหความสามารถรอบตัวจริงๆนะคะทั้งเรื่องแสดงดนตรีนะคะเรียกว่าครบเครื่องจริงแล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของหนุ่มคนนี้แล้วก็ไม่แน่นะอาจจะเห็นหนุ่มคนนี้ได้แสดงความสามารถด้านการร้องการเล่นดนตรีในผลงานละครของเขาก็ได้
ค่ะ ใช่แล้วอ่ะอันนี้ก็ต้องติดตามนะคะ